สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับหลายคนก็คงจะทราบแล้วแต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบถึงรายละเอียดนะครับกับการโบกมือลานะครับการเป็นผู้จัดการของซอแอนหรือว่าแอนอรดีของผู้จัดการไก่โต้งที่เรารู้กันนะครับในนามผู้จัดการไก่โต้งผู้จัดการแอนอรดีนะครับก็เมื่อวานวันที่ 20 ผู้จัดการไก่โต้งก็โพสต์นะครับผ่าน Facebook ส่วนตัวกิตติกรชัยนะครับเหลืองทองก็ได้ออกมา อำลานะครับอย่างเป็นทางการ ในโพสต์นะครับก็บอกว่าขออนุญาตกราบลาทุกคนตรงนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในเวลาที่เหมาะสมครับ นะครับก็ทิ้งไว้ว่าพบกันใหม่ในเวลาที่เหมาะสมอันนี้เราก็ต้องลุ้นๆกันนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาร่วมงานกันใน ครั้งหน้านะครับหรือว่าภายภาคหน้าก็อาจจะเป็นไปได้ โดยที่บอสบอยและซอแอนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์นี้นะครับซอแอนก็บอกว่าขอให้โชคดีค่ะขอบคุณที่ดูแลแอนมาตลอดไว้เจอกันครับพี่นะครับส่วนบอสบอยรักและนับถือนะครับพี่โต้งขอบคุณมากๆที่ดูแลกันครับมีโอกาสเจอกันครับพี่และนี่คือ2ข้อความนะครับคอมเมนต์จาก ซอแอนแล้วก็บอสบอยหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มี การแถลงการอย่างเป็น ทางการนะครับจากซอแอนในเรื่องนี้ หลังจากนั้นนะครับก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากซอแอนแอนอรดีนะครับก็บอกว่าเนื่องจากคุณกิตติกรชัยนะครับเหลืองทองหรือว่าผู้จัดการไก่ต้งได้สิ้นสุดสัญญาในฐานะผู้จัดการแอนอรดีขอแจ้งให้ทราบอย่างเป็นทางการว่าตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะครับคุณกิติกรชัยเหลืองทองจะยุติบทบาทผู้จัดการและยุติบทบาทการรับงานในฐานะผู้จัดการศิลปินของแอนอรดีตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 2567 เป็นต้นไปสามารถติดต่องานได้ที่นะครับงานคอนเสิร์ตก็จะเป็นคุณนิวนะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็มีนะครับส่วนงานติดต่องานรีวิวโฆษณาก็จะเป็นคุณโอ ผู้จัดการ นะครับสามารถ confirm คิวและติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณนิวและคุณโอเท่านั้นก็ลงวันที่ 20 มิถุนายน 2567 ก็อย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นการอำลากันจากกันด้วยดีสำหรับผู้จัดการไก่โต้งแล้วก็บอสบอยซอแอนที่เข้ามาดูแลซอแอนนะครับสำหรับผู้จัดการไก่โต้งก็ งานที่ผู้จัดการไก่โต้งนะครับที่เข้ามารับผิดชอบในส่วนตัวของแอดมินก็บอกว่าถือว่า งานใหญ่ๆหรือว่างานหลักๆนะครับหลายๆงานก็ผ่านมือผู้จัดการไก่โต้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้จัดการที่คุณภาพนะครับแต่ด้วยเหตุผลกลใดหรือว่า สาเหตุอะไรนะครับที่แน่ชัดชัดจริงอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับก็ถือว่า จากกันได้ด้วยดีแล้วก็มีโอกาสข้างหน้าก็อาจจะได้มาร่วมงานกันอีกก็ได้นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับเพื่องานที่มันลงตัวมากๆขึ้นและนี่คือข่าวสารนะครับที่มาอัปเดตให้กับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินแล้วก็แฟนคลับบอสบอยซอแอนให้ทราบกันนะครับ